เฮ้ย
ดีไซน์ทีวี
นี่นะคะทุกคนมาตอนนี้เราก็จะไปลอยกระทงกันแล้วนะคะไหนดูกระทงหน่อย นี่ อันนี้เป็นกระทงขนมปังนะคะทุกคนนี่ดีไซน์เลือกเองเนาะ ไปทางไหนคะทางนี้เหรอ ไปดูกันเราจะลอยตรงไหนดีไปหาที่ลอยก่อนนะคะทุกคนไปกันเลย ไปค่ะนี่ เดินไปน่าจะตรงนู้นน่าจะลอยได้เนาะลูกเนาะ นี่เป็นทางเดินแบบนี้นะทุกคน ว้าวดูสิน้ำเต็มเลย ไปลอยตรงนู้นตรงนี้ยังตรงนี้เขาไม่ให้ลอยนะนูนไปลอยตรงนู้นตรงนู้นลอยได้ เฮ้ย ตรงที่มีใบบัวแม่ว่านะไปเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นมีกระทงอยู่ใช่ปะ ไปลอยกัน นี่ไงไปตรงไหนดีลูกไปลอยตรงไหนตรงนี้เนาะเพราะว่ามันทางลงมันต่ำหน่อยตรงนู้นมันสูง เดี๋ยวจะตกตอนในนี่น้ำอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
No, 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 no. Oh no. Oh no.
ดีไซน์ เดี๋ยวยังไม่ทันลอยเลยกระทงหลุดมือ ทำยังไงอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยร้องไห้ทำไมไม่เป็นไรลูกนี่ไงมาเดี๋ยว
เฮ้ไม่ได้ดอก
ก็คิดว่าร้องไห้ดูพี่เกลดิพี่เกลยืนงงอยู่ พี่เกลทำไงดีลอยไปตรงนู้นแล้ว
เห็นไหม
ไหนไหนใช่ใช่มีกระทงอยู่ตรงนั้นไงตอนแรกก็จะมาลอยตรงนี้แหละแต่ว่าหลุดมือก่อนเหรอสะดุดเหรอคะลูก อ๋อสะดุดไอ้นั้นแน่เลยไอ้หลุมตรงนั้นอะ ลอยอัตโนมัติ
นี่สะดุดเลย
สะดุดตรงนี้ดีไซน์ลอยอัตโนมัติไม่ได้ที่ฐานเลยไม่ทันได้ที่ฐานเลยอะ โอ้โหเป็นการลอยกระทงที่รวดเร็วทันใจมากนะคะทุกคนเดินมาถึงปุ๊บรู้ปุ๊บกระทงลงน้ำไปเลยอะ โอเคไป ลอยเสร็จแล้วกลับเนาะ
นั่นไงเห็นไหมเห็นอะไรโผล่ขึ้นมา
โอเคกลับเนาะ
แม่กุ้งมีอะไรจะบอกเขาไม่ให้ลอย
ค่ะ อะไรนะ
เขาไม่ให้ลอย
เอาจริงอะ
ที่ลอยนี่เป็นของพระ
อ้าวงานเข้าดีไซน์
เขาบอกว่าลอยได้แต่ต้องเก็บมาด้วย
อ้าวลอยได้แล้วต้องเก็บด้วย งานเข้า ทุกคน
ใครเป็นแม่นาคช่วยเก็บให้หน่อยทุกคน
จะเก็บยังไงล่ะสุดมือแม่กุ้งยังไม่ถึงเลยพี่เกล
ใครเป็นแม่นาคเก็บให้หน่อยถ้าใครมือยาวนี่
อย่าจะตก
ถ้าใครมือยาวนี่ก็เก็บได้
พี่เกลพูดจริงเหรอ พูดจริงใช่ป่ะอ้าวงานเข้าแล้วทุกคนโอเค โอเคค่ะทุกคนตอนนี้งานเข้าแม่กุ้งแล้วนะทุกคนเดี๋ยวแม่กุ้งไปขอหาเดี๋ยวแม่กุ้งขอไปหาไม้อะไรมาเคลียร์ก่อนนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ